รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะกลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการสมาคมเมียจ๋า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สมาคม
วันนี้เมียไม้เลยขอหยุด1วันธุระไปธุระ
ค่ะ ลาไปธุระหนึ่งวัน
ไปธุระหนึ่งวันอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายอุ้ยตายลูกคะ
ทำไม
สิ้นเดือนแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สิ้นเดือน
ทำไมอ่ะ
แหมดีใจรับสิ้นเดือนแบบนี้นะเจ๊เชื่อไหมรับรองเนี่ยต้องรอเงินรอทองจะใช้เงินขอโบนัสจากสามีหรือมีงานอีเวนต์เข้ามาแน่ๆเลยใช่ไหม
ที่ทาอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรอหมดเลยนะคะ
อ่าฮะ
แต่ที่วันนี้แน่ๆนะคืออาตี๋สุดหล่อของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ประจำรายการจะมาอัปเดตดวงเดือนกันยาให้เราฟังนะคะขอเชิญอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เชิญค่ะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันอังคารอาจารย์ช้าง
วันนี้มีอะไรมาฝากคะให้ไวให้เร็วอัปเดตกันเลยค่ะ
โอ้โหวันนี้นี่เรื่องเพียบเลยนะฮะแฟนๆรายการห้ามพลาดนะครับทั้งเรื่องดวงนะใครจะแบบดวงดีดวงไม่ดี
อืม อืม ค่ะ
พระราหูจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีเหรอ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีเทศกาลสำคัญของคนจีนด้วยคือเรื่องของวันศาสตร์จีนมาฝากกันด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนกันยาเนี่ยเหรอ
อ๋อ
งั้นขอประเดิมด้วยเรื่องเฮงๆก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนกันยานี้นะคะราศีไหนดวงดีสุดๆ
โอ้ถือว่า
อืม
ดวงเฮงดวงเฮง
เป็นราศีที่แบบเฮงสุดแล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงประจำเดือนกันยานี้นะครับ
ค่ะ
ตำราเนี่ยบอกว่าเป็นราศีที่มีโอกาสจะมีโชคมากที่สุดด้วย
อืม
ก็คือคนที่เกิดในราศีตุลนั่นเอง
อะไรทำไมดีใจ
อะไร
ใช่ป่ะหนูเกิดราศีนี้ใช่ป่ะเจ๊
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
พอดีนะเข้าราศีตัวเองใช่
อะไรที่ดีเราก็เอาติ๊งต่างเป็นของเรากันละกัน
อ้าวเหรอ
แม่เหรอเราลัคนาตุลครับผมโอเค
แต่หนูราศีตุล
วันที่อะไรอ่ะ
พิจิเอาที่
พิจิก
เอาเหรอ
สบายใจ
ลัคนาอะไร
ลัคนาตุลใช่
เย้ มัวปะวะ
ไหวไม่มั่วจริง
ไม่ มัวแน่ก็ติ๊งต่างเอาสิฉันก็นี่ก็สมมุติเอาเฮ้ยเราก็ด้วย
เฮ้ย
เปิดด้วยราศีสุดเฮงไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าหลายๆคนคงอยากรู้อ่ะอันไหนดีอันไหนรุ่งอันไหนร่วงห้ามพลาดเช็คกันเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
อ่ะ ค่ะ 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 มีราศีที่เฮงไปแล้วเมื่อกี้คือราศีตุลนะคะแล้วราศีไหนบ้างที่งานสะดุดนะคะทะเลาะกับลูกน้องไม่ลงรอยกับเจ้านายบ้าง
มา ต้นครับผม
เรียกว่าเตือนกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงเดือนกันยานี้นะครับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการทำงานนิดนึง
อืม ค่ะ
นะครับคือไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าดวงจะต้อง เปลี่ยนงานย้ายลาออกอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าคำว่าสะดุดเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ
อืม
คือยังไงอาจารย์งานสะดุด
คือสิ่งที่แบบทำอยู่เนี่ยแทนที่มันจะไปได้เต็ม
ราบ
ไม่เป็นไป
ที่
รื่น
ตามคาดหวัง
100% นะครับมันอาจจะมีอุปสรรคมีคนมาขวางหรือมีคนมาแกล้งนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อืม
มีเรื่อง
อะไร
หรือกว่า
ราวหน่อย
แบบนี้
จะสำเร็จก็หืดขึ้นคออะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ถึงขั้นเลวร้ายไหม
จริงๆจริงๆไม่ได้น่ากังวลมากนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยจะแรงจริงๆก็คือในช่วงสักประมาณต้นเดือนกันยาเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
1 ถึง 15 16 กันยา
แล้วของใครงานจะรุ่งพุ่งแรงเจ้านายรักเจ้านายหลงได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยอาจารย์
เออ
นับกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเดือนที่แรงในทางที่ดีสำหรับเรื่องงานนะครับนั่นก็คือคนที่เกิดในราศีธนูนั่นเองนะครับใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยจังหวะดวงดาวแห่งความก้าวหน้าจริงๆเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดวงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นบวกนะครับมากกว่า
อืม อืม
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเยอะ
ครึ่งปีหลังเนาะครึ่งปีหลังก็จะดูดี
นะครับ นะครับ ใครที่ตั้งใจนะครับในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องการสมัครงานนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะงานเดิมนะครับแต่ว่าโชคในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมีเข้ามามากขึ้นนะครับใครที่
ค่ะ
อืม
อยู่ในกลุ่มราศีนี้นะครับถ้าคุณอยากจะไป อบรมไปสัมมนาหรือว่าขอปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้นะฮะ
เดินทางหน่อยนะเดินทางหน่อย
นะครับโอกาส
ไม่ไปเนาะ
อืม
ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้น
เรื่องรวยเนี่ยต้องให้ไวนะคะอาจารย์ช้างราศีไหนนะจะมี
อืม
ใจร้อน
<laughs> เรื่องรวย
เออ
ใจร้อน
คือจะมีเงินมีโชคลาภธุรกิจนะรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยบอกให้ชื่นใจหน่อยเมษหรือ
เออเออ
โอ้
เมษใช่ไหม
เออ
แม่คุณจะมาบังคับกันเฉลย
แม
อ๋อเหรอไม่
่
แบบนี้ไม่ได้
ใช่เหรออ๋อโอเค
นะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่เราเปิดมาจากตอนแรกแล้วนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีตุล
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
โอ้ยแต่รวยอยู่แล้วอ่ะ
มันไส้จริงเลย
ต้องบอกว่าราศีตุลเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นราศีที่มีโชคในเรื่องของดวงด้วยเรื่องการเงินด้วย
อืม ค่ะ
นะครับใครที่ตั้งใจในเรื่องของการสมมติลงทุนไว้
อืม ค่ะ
บางทีคิดว่าไอ้เงินก้อนนี้มันไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่ดีมันก็แบบได้กลับมาใหม่
ได้เฉยเลย
นะครับหรือว่าในลักษณะเรื่องของการทำงานด้วยก็เหมือนกันนะบอกว่าเป็นราศีที่จริงๆตุลเนี่ยเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะก็คือในช่วงเดือนสิงหาคม
ค่ะอาจารย์
นะครับอาจจะบางคนก็เซอร์ไพรส์ดีบ้างบางคนก็เซอร์ไพรส์ไม่ดีบ้างนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นเรื่องที่ดีแล้ว
โอ้โห เดือนกันยา
ในช่วงเดือนกันยายน
เอาต่อไปราศีไหนจะช็อตเงินกระเป๋าแบนกระเป๋าแฟบ
ค่ะ อ่ะ เออ
อันนี้ต้องเตือนเลยนะครับ
หนูเตรียมขำ
ไหนสิราศีอะไรคะ
ราศีมังกรนะ
ทำไม
ราศีเมียตลก โอ้
ไม่ร้องว้าวล่ะ
อาจารย์ช้าง
เดี๋ยวไม่เข้าใจว่า กับ
อาจารย์ช้างบอกไปเลยว่าช็อตเพราะอะไร
เพราะอะไร
ช็อปออนไลน์เยอะไปหน่อย
เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยนะครับ
เห็นไหมเราอ่ะ
แต่แปลกทำไม
ทำไมคะ
กระเป๋าแฟบทำไมตัวพองวะ
จ้าเราผอมมากเลยอ่ะ
ก็ต้องขอเตือนนะใครที่เกิดในราศีมังกรนะครับเป็นราศีที่หาเงินได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะหนักมาก
อืม
นะครับก็ต้องลองดูเดี๋ยวพวกหนี้บัตรเครดิตเนี่ย <laughs> จะมา
เขาใช้เงินสด
ไหนจะภาษีไหนค่าเทอมลูกนั่นไหนจะแม่โอ้ย
มาครบ
ครบเลยค่ะ
ก็ต้องย้ำเตือนนะครับคือของเหล่านี้เนี่ยบางทีดวงก็เป็นตัวบอกโอกาสว่าคือบางเรื่องที่มันต้องเสียเงินแน่ๆเนี่ยอย่างเช่นรายจ่ายประจำเนี่ยคงไม่ได้เป็นห่วงทางดวงแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องดวงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของรายจ่ายจรที่แบบอยู่ดีโผล่เข้ามาหรือบางทีหนี้สินเก่าๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมารวมตัวกันในเดือนกันยายนนี้นะครับใครที่เกิดในราศีนี้
พี่ไม่เคยมีหนี้สินเก่าๆพี่ไม่มี
มีแต่หนี้
แต่ไม่
โอ้ย
อันนั้นคือ
นานไหมจะช็อตนานไหมช็อตนานไหม
ก็จริงๆในช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกัน
ช็อตเดือนเดียว
เรื่องความรักมากดีกว่า
มาเลย
ราศีไหนจะรักดีดี lucky in love พระจารย์
อันนี้ก็ต้องยกให้ราศีที่จะมีคู่อายุเยอะนะฮะคือคนราศีกรกฎ นะครับเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับที่จะมีความลงตัวในเรื่องของความรักดวงดาวเนี่ยเหมือน หลุดมือไปแล้วแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนกันยาเนี่ยมันจะมีข่าวดีกลับมาใหม่
กรกฎเหรอ
กรกฎ
ว้าวนี่แม่เดียนจะมีผัวเหรอ
ไม่ใช่
แม่ราศีกรกฎ
คุณก็ดูวัยหน่อย วัยอันเหมาะสม
แม่สะดุ้งเลย
ความรักดีไปแล้วเอานี่ขอแบบอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอย่างนี้บ้างราศีไหนคะ
นะครับราศีที่ต้องเตือนนะก็คือราศีกันนะฮะเป็นราศีที่ในเรื่องของความรักเนี่ย ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเครียดสำหรับชาวราศีกันบางคนไปเครียดเรื่องงานเรื่องอื่นๆนะแต่ว่าบางทีไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็มีผลกระทบมาถึงในเรื่องของความรักได้ด้วยเหมือนกัน
ราศีไหนนะคะมีเกณฑ์นะคะจะมีทายาทเพิ่มบอกมาเลยค่ะว่าเอ๋หรือเมียตลาด หรือว่าจะเป็นเมียฝรั่ง ช็อก
หรือ
ฉันแห้งหมดแล้วเมียตลก
เดี๋ยวจะเฉลยอ่ะพูดไป
นะครับราศีที่จะมีข่าวดีนะเรื่องสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับคือคนที่เกิดในราศีพฤษภนั่นเอง
นั่น ฉันก็กะแล้วเชียว
ราศีสามีคุณนี่
ใช่ดิ
อ้าวคุณไม่มีดวงมีลูกแล้วก็ไม่มีใครอ่ะ
เอาให้ ลืมคิดไป
เมื่อกี้ยังบ่นๆว่าอยากมีลูกอยู่
เป็นราศีที่ต้องเตือนกันแล้วกันว่าคือคนไม่พร้อมเนี่ยไอคนที่พร้อมแบบผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเขาใช่ไหมคนอยากมีลูกอ่ะโอ้โหพอมีลูกนี่เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคนที่ไม่พร้อมแล้วบังเอิญมาเกิดในราศีนี้เนี่ย ต้องดูแลหน่อย
ต่อไป ราศีไหนที่ต้องระวังเรื่องเจ็บออดๆแอดแอดโรครุมเร้า
จริงๆในเดือนกันยาเนี่ยนะครับมี2ราศีที่จะเตือนกันเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่เจอกับเหตุการณ์เขาเรียกว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาและก็จันทรุปราคาส่งท้ายนะครับคือราศีกันและก็ราศีมีนนะครับสองราศีเนี่ย เราพูดกันหลายคนจะบอกเฮ้ยทำไมโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับคือปกติเนี่ยเวลา2ราศีที่เจอพระราหูอยู่เนี่ยเวลาเกิดพวกเหตุการณ์พวกนี้ปรากฏการณ์พวกนี้มันจะได้รับผลกระทบที่เยอะกว่านะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายของคุณแหละก็คือว่า13กันยาเนี่ยเป็นพระอาทิตย์ดับเป็นบางส่วนนะครับหรือว่าเรียกว่าสุริยคราสนะครับส่วนในวันที่28กันยาเนี่ยเป็นจันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะครับดังนั้นใครที่เกิดใน2ราศีนี้หรือแม้กระทั่งคนในแบบอื่นๆนะบางคน
ค่ะ
ค่ะ
ดูในลักษณะของเป็นวันเกิดนะครับเช่นคนที่เกิดในวันจันทร์วันอาทิตย์วันพุธกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกว่าต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจ
นี่ไงเมีย
ไม่เลื้อย
ไม้เลื้อยเราไงเกิดราศีมีน
ดีนะดีนะที่นางไม่อยู่ถ้านางอยู่นางคงนอย
ใช่นางน้อยแน่
ก็ย้ำว่าการสวดมนต์นะครับมันจะมีบทสวดที่เกี่ยวกับพระราหูนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเคยแนะนำไปในรายการแล้วนะครับหรือว่าการไปทำบุญนะครับอย่างพระประจำวันพุธกลางคืนหรือพระราหูเนี่ยนะครับก็คือพระปางป่าเลไลนะครับหรือว่า
ค่ะ
พระนอนพระสายญาตินะครับปางโปรดอสุรินทราหูนะครับใครมีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระตั้งใจทำบุญนะครับในช่วงวันสองวันนั้นนะครับ
ต่อด้วยฤกษ์มงคลเดือนกันยายนมีวันไหนบ้างที่เป็นวันมงคลจัง
ค่ะ
ครับเดือนนี้เนี่ยแน่นอนนะครับฤกษ์ดีๆก็มีมาฝากกันนะครับ
ค่ะ
วันแรกเลยเนี่ยวันนี้คนต้องจัดงานเยอะแน่นอนวันที่9กันยา
ทำไม
คือ
เพราะมันเป็นวันที่9เดือน9เรียกว่าเป็นราชาฤกษ์
โอ้
เป็นฤกษ์แห่งการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ออกรถ
ขึ้นบ้านใหม่ออกรถได้หมดเลยใช่ไหมเปิดร้านเปิด
ลุยได้เลยอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่16กันยานะครับก็เป็นวันที่เหมาะสำหรับเรื่องของการเดินทางนะครับเจรจาธุรกิจนะครับกิจการร้านค้าก็เหมาะหรือว่าออกรถก็ได้
วันหวยออกด้วย
แล้วก็มาเธอไปอีกไม่กี่วันฮะคือวันที่19
16 19
19นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกิจการร้านค้านะครับจัดงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่างานที่มีแบบคนมาเยอะๆนี่ก็จะดีนะครับส่วนสุดท้ายของเดือนนี้นะครับคือวันที่26นะครับเป็นฤกษ์ที่ดีนะอันนี้เรื่องของงานมงคลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็จัดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
เช็คดวงประจำเดือนกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาจัดเต็มในเรื่องของการไหว้ศาสตร์จีนกันนะคะทั้งการเตรียมของเวลาไหว้การจัดโต๊ะไหว้นะคะอาจารย์ช้างจะมาบอกแบบหมดเปลือกเลยค่ะห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดถึงทุกอย่างบนโต๊ะนี้ต้องให้อาจารย์ช้างเป็นผู้อธิบายก่อนว่าจริงๆวันศาสตร์จีนมีความประวัติเป็นมาอย่างไงแล้วเราต้องทำอะไรกับวันศาสตร์จีนบ้าง
คนจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าเดือน7เนี่ยเป็นเดือนที่เหมือนกับ ประตูนรกสวรรค์เนี่ยเปิดออก คุณตั๊กถึงออกมาเนี่ย
กระจูงงานพร้อมกันนี่แหละ
พร้อมกันนะครับทีนี้ เขาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1เดือน7ในแบบจีนแล้วนะครับแต่ว่าการไหว้ใหญ่เนี่ยเราจะไหว้กันในวันที่15เดือน7นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยจะตรงกับวันที่28สิงหาคม นะครับเป็นประเพณีที่เขาเรียกว่าให้คนที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าลูกหลานเนี่ยนะครับได้แสดงออกถึงความกตัญญูนะครับต่อเรียกว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับ
แล้วของไหว้นะคะที่ต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างคะแล้วก็ต้องไหว้เวลาไหนถึงดีที่สุดคะ
จริงๆช่วงเวลาไหว้เนี่ยมีหลายช่วงนะครับช่วงเช้าตรู่เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในบ้านของเรานะครับส่วนในช่วงสายซึ่งต้องก่อนเที่ยงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการไหว้บรรพบุรุษนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบางบ้านก็อาจจะมีการไหว้ในช่วงบ่ายด้วยนะก็จะเป็นเรื่องของการ ไหว้เนี่ยพวกผีไม่มีญาติที่สำคัญเนี่ยเราต้องมาเป็นประเด็นก่อนคือว่าของไหว้เนี่ยจะคล้ายๆกันแหละ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่อย่าไปใช้แบบของชุดเดียวเช้าสายบ่ายเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ต้องให้คนละชุด
ต้องแยกกัน
จะบอกว่าโต๊ะที่จัดอยู่ตรงหน้าวันนี้เป็นการจัดโต๊ะไหว้แบบไหนไหว้อะไร
อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการจัดโต๊ะเพื่อไหว้บรรพบุรุษซึ่งไหว้ในตอนสาย
ค่ะ
นะครับของไหว้ที่เป็นแบบใจความสำคัญก่อนนะภาษาจีนเขาเรียกว่าเหมือนแบบซาแซอย่างนี้นะครับอย่างเช่นไก่ต้ม
ซาแซ
ซาแซคือเหมือนเนื้อสัตว์3อย่าง
ไก่ต้ม
ไก่ต้มนะครับเป็ดพะโล้นะครับขาหมูพะโล้
แล้วมีปลาด้วยอ่ะ
ถ้าบางคนเนี่ยมีกำลังมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะจัดเป็น5อย่างอะไรแบบนี้ก็ได้
มีปลา มีกุ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ด้วยนะครับแต่ว่าโต๊ะไหว้บรรพบุรุษเนี่ยจะมีข้อสังเกตที่ชัดเจนกว่าโต๊ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้เจ้าที่ตรงที่ว่าส่วนมากจะต้องมีกับข้าวโดยธรรมเนียมเนี่ยเพื่อให้แบบชีวิตมันราบรื่นคล่องตัวเนี่ยนะก็จะมีเหมือนแบบพวกน้ำแกงน้ำซุปเนี่ยอย่างเกี๊ยวกุ้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นิยมเลยนะครับเพราะว่าเกี๊ยวเนี่ยหมายถึงเรื่องของการห่อโชคห่อลาภมาให้
เป็นอาหารมงคลเนาะ
น้ำซุปเนี่ยเหมือนแบบซดให้
คล่องคอ
คล่องคอชีวิตก็ได้ราบรื่นนั่นเอง
มีความหมาย
นะครับหรือว่าปลาสมมติใครจะไหว้ด้วยปลาเนี่ยนะครับคุณจะมาหั่นเป็นฟิเลเป็นชิ้นๆเนี่ย
ไม่
ได้
ต้องไหว้ทั้งตัว
อย่างในตัวอย่างนะครับเป็นปลาทับทิมทั้งตัวไม่ขอดเกล็ดนึ่งสุกซึ่งหมายถึงแบบปลาเนี่ยหมายถึงเรื่องของการเหลือกินเหลือใช้ นะครับหรือว่าอย่างพวก
นี่บะหมี่
บะหมี่บางบ้านเป็นเส้นหมี่บางบ้านเป็นบะหมี่ก็หมายถึงเรื่องของแบบการมีอายุมั่น
ยืนยาว
อาจารย์ช้างค่ะอย่างบ้านหญิงเองเนี่ยไหว้ตลอดหญิงจะเห็นมาม่าเขาเตรียมเลยเนี่ยไก่ต้มเป็ดพะโล้ขาหมูพะโล้ความหมายมันคืออะไรคะ
ครับอย่างไก่ต้มเนี่ยนะครับก็มีความหมายถึงเรื่องของการอวยพรให้หน้าที่การงานเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับเหมือนกับไก่ที่แบบมีการขยันทำมาหากินนั่นเองส่วนเป็ดพะโล้เนี่ยนะครับก็มีความหมายนะครับถึงความสมบูรณ์สงบสุขครับส่วนขาหมูพะโล้เนี่ยนะครับก็มีลักษณะเหมือนกับการไหว้ด้วยก้อนทองก้อนใหญ่นะเป็นการอวยพรให้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีตลอดปีครับ
พอเห็นเครื่องไหว้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พวกเราค่อนข้างที่แบบโหยแล้วคนรุ่นใหม่จะมานั่งต้มนั่งนึ่งอย่างนี้มันไม่สะดวกมันไม่มีเวลามันทำไม่ไหวอะไรเงี้ย
เจ๊รู้ไหมว่าอย่างแม่หนูเวลาจะทำทีนะเขาเตรียมเป็นวันๆน่ะ
ตั้ง
หลักกันเป็นวันน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายแล้วค่ะเพราะว่าของไหว้แบบนี้เนี่ยเขามีขายแบบสำเร็จเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นของไหว้เฉพาะแค่คุณผู้ชมเดินไปหาซื้อเขาบอกว่าชุดไหว้เสริมมงคล CP คุณผู้ชมก็จะได้ครบทุกอย่างในแบบที่เห็นนี้นะคะไม่ต้องเสียเวลา
จะบอกว่าไก่เป็ดที่ใช้นะคะก็คัดสรรที่คุณภาพดีนะคะเลี้ยงในโรงเรือนปิดนะคะส่วนขาหมูพะโล้นะคะก็คัดมาจากหมูอนามัยปรุงรสนะคะอร่อยกลมกล่อมถึงเครื่องพะโล้นะคะด้วยสูตรเฉพาะนะคะและที่สำคัญนะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะรับรองนะคะถูกทั้งหลักการไหว้และก็ได้ของดีมีคุณภาพค่ะ
นี่ของคาวไปเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ช้างค่ะเรามาที่ของหวานกันบ้างไหมคะว่าของหวานเนี่ยควรจะเตรียมอะไรบ้าง
ดีค่ะ
นะครับสำคัญเลยเนี่ยก็คือผลไม้นะครับถ้าสมมุติว่าเราไหว้3อย่างผลไม้3อย่างหรือว่า5อย่างก็ได้นะครับ
จะ3หรือ5ก็ได้
เลขคี่เนาะ
ใช่นะครับก็จะเป็นพวกกล้วยแอปเปิ้ลส้มแก้วมังกรองุ่นนะครับส่วนขนมเนี่ยนะครับก็มีหลายอย่างเลยนะนะครับขนมเป็นขนมหวานแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าฮกกล้วย นะครับ
แล้วก็มีนี่
กุ้ยช่ายขนมเทียนขนมเข่งอะไรแบบนี้
ขนมมงคลทั้งนั้นเลยเนอะต้องมีใช่ไหมของฟูๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็เขาจะมักจะมีแต้มด้วยจุดที่เป็น
แดงๆ
สีแดงๆนะเพราะถือว่า
เพราะอะไรคะ
เป็นสีมงคลเป็นสีมงคล
อย่างน้ำชาหรืออย่างว่าพวกเหล้าจีนอย่างเงี้ยเราต้องมีไหม
ต้องมีไหม
ก็มีนะฮะก็มีนะฮะจริงๆน้ำชานะครับเหล้าจีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่คู่กับการไหว้บรรพบุรุษเลยก็คือกระดาษเงินกระดาษทอง
โอ้ขาดไม่ได้เลย
ใช่ต้องเผานะครับอันนี้จะเอาไปเผาในตอนท้ายหลังจากไหว้เสร็จแต่ทีนี้เวลาเผาเนี่ยแน่นอนต้องเผาหน้าบ้านนะฮะนะครับแต่ว่าเวลาเผาเนี่ยบางคนจะกลัวว่า เฮ้ยเดี๋ยวข้างนอกมันมีพวกสัมภเวสีอะไรจะมาแย่งหรือเปล่านะครับบางที่เนี่ยเขาก็จะเหมือนขีดเป็นเส้นวง
ทำเครื่องหมายไว้ทำเครื่องหมายไว้
บางที่เขาใช้เขาเรียกหวายไม้หวายใช่ไหมขดเป็นวงกลมเอาไว้
แล้วก็เผาในน้ำ
ใช่หรือว่า
ปี๊บได้ไหม
ไม่ใช่ไอ้ปี๊บอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีเหมือนแบบมีตีเส้น
ตีเส้นด้วย
เผาเพื่ออะไร
เผาเป็นจริงๆคนจีนเนี่ยจะเป็นการ
ความหมายคือ
อุทิศบุญกุศลเนี่ยด้วยไฟไม่เหมือนไทยไทยเราใช้กรวดน้ำ
ใช่
จีนเนี่ยก็ใช้ไฟก็คือใช้ในเรื่องของการเผา
อาจารย์แต่ว่าพอเวลาเราเผาเราต้องมีคำพูดด้วยไหมหนูเห็นแม่หนูพูดเลยมุกเผาเสร็จก็พูดเผาเสร็จก็พูดเขาพูดอะไร
หลายหลิงเฉียนไหลหลิงเฉียน
นี่ใช่
ไหลหลิงเฉียนแปลว่าให้มารับเงินไป
วันนี้นะคะก็จัดเต็มนะคะทั้งเรื่องดวงแล้วก็ไหว้ศาสตร์จีนนะคะเราก็จะได้เอาไปใช้ให้ถูกต้องเนาะถ้าใครนะคะไม่สะดวกนะคะที่จะเตรียมของไหว้นะอย่าลืมนะคะสามารถหาซื้อได้นะคะชุดไหว้เสริมมงคล CP นะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ช้างด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะฝากคำถามถึงพวกเราไหมถึงใคร
ถึงพวกเรานะคะหรือฝากคำถามเรื่องดวงหรือฝากความคิดถึงถึงพวกเราก็ฝากกันเข้ามาได้ใน IG แล้วก็แฟนเพจสมาคมเมียจ๋าค่ะ
และส่วนข้างหน้าเนี่ยอาจารย์เขาจะมาจัดเต็มเรื่องอะไรอีกนะคะติดตามในสมาคมเมียจ๋าค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้